ที่พ่อพลายเข้าบ้านนี่แหละเมื่อคืนเนี่ยฝัน
เออ
ก็เลยว่าพ่อพลายจะมาให้โชคอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละลุ้นกันดูแล้วกันไม่รู้จะมา44ยังไม่มานะ94 ก็มาแล้วนะ
เออ 94มาแล้ว
มาแล้ว
44ยังไม่มา
44ยัง
ไปเบิงทะเบียนรถเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าจังไหนก่อนเดี๋ยวไปถามเมื่อกี้ กาเต็มครับต้องลบบางส่วนออก
เมื่อคืนจะไว้แบบนี้
ให้เพิ่นเอาไว้เพิ่นอยู่ไส
ไว้แบบนี้
อ๋อนี่ไว้นี่เลยนะ
ไว้แบบนี้ก็คือจะเอาลงวัดแต่ไม่ได้เอาลง
อ๋อ
ไว้ก็อยู่อย่างนี้ทีนี้เราเดินผ่านมาจะเดินไปข้างหลังแล้วทีนี้เหมือนมีเขย่าอยู่ในรถเหมือนมีเอ้าเหมือนเรียกว่าให้เอาเราออกหน่อยอย่างนี้นะพอออกมาเสร็จแล้วก็ฝันรถคันนี้เมื่อคืน
เออ โอ้ยทะเบียนรถไปสี่เบิ้งบัดนี้โอ้โห
เนี่ย
จะมาต้องแต่บัดนี้เบิ้ล
อันนี้ ตอนที่ฝันที่หลวงลุงฝันตอนนี้ออก แม่นเลยตอนนั้นที่99ฝันว่าเราขับรถคันนี้แล้วลงทางห่วยไหมทางแบบทางชันลงล่างหลวงลุงก็โทรบอกเฮ้ยบ่แม่นเหล็กมันสิออกรถไปเฮ้ยฝันล่างฝันว่าลงขับลงห่วยลงทางชันแต่บ่ลมบ่ความเด้
อืม บ่ อื ม อืม ครับ
ลงดีๆเลยบอกล่างแล้วมั้ง99ก็มาเต็มๆ
เออเก่ามาเต็มๆเลยงวดก่อนๆมันว่านั่น
แล้วงวดต่อมาที่แบบ009หรือ90เนี่ยฝันมาอีกบอกรถคันนี้หายงวดถัดมาน่ะบอกเฮ้ยบ่แม่นมันสิมาเก่า009แล้ววะก็มาอีก
เออ อ่า มาอีก
ก็ได้ตอนนั้น
เออ
ทีนี้งวดตัวที่แบบ อะไรนะไอ้งวด03เมื่อวานเมื่อก่อน
อ่า
ครับที่จะมาบ้านช้างนี่แหละวันอาทิตย์ก่อนนั้นที่จะมาที่หวยออก
ครับ อืม
ไอ้เก๊ะข้างบนเนาะที่เราใส่แว่นใส่อะไรไว้ทีนี้ขับไปดีๆมันหล่นลงมาเอ๊ะมันลงมาทำไมเราไม่เคยยุ่งอยู่แล้ว
อืมอืมอืม ครับ ไอ้บางแดดนะเออ
ไม่ไอ้ตัวเก๊ะที่อยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อที่เกะข้างบนข้างบนนะเขาจะ
นี่ ตรงข้างหน้าเนี่ย
อ่า
มันลงมาแบบเราไม่เคยไปยุ่งตรงนั้นลงมาทำไมลงมายังไงแล้วก็เอาขับด้วยมือปิดก็ไม่ปิดปกติจะปิดง่ายใช่ไหมเอาดันไปมันไม่ปิดจะสุดท้ายได้จอดรถข้างทางจอดเสร็จแล้วมีอะไรให้ดู
อ่า
ลื้อออกมาดูเอามีพยัญหลวงพ่อดิ่ง
อืม
ก็ดูมันก็เห็นไม่เห็นมีตัวเลขมีแต่เลขตัวยันมีเลขยันตัวยันอะไรก็ไม่รู้
เลขไหน เจอเลขหยังอยู่อ่ะ
เจอ003เรามองเป็นยันเป็นเลข003
อืม อืม
ก็เลยเอาซื้อตัวนี้กันแหละทีแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วถูกได้100
ถูก <laughs>
ได้ก็
งวดนี้ได้เอางวดนี้สั่นๆเลยเดี๋ยวสิ
วันนี้ยังไม่รู้นะแต่ว่าชอบไอ้ศูนย์
ที่ฝันอ่ะที่ฝันอ่ะ
ก็ฝันเห็นรถนี่แหละฝันเมื่อคืนนี่บอกว่ารถคันนี้มันลุกไฟมันลุกกับหลวงพ่อเป็นคนขับเรานั่งอยู่ทีนี้เห็นไฟลุกท่วมลุกไฟไหม้หลวงพ่อกับรถอ้าวทำไมไฟไหม้เราก็เปิดประตูลง
อ๋อ อ่า อ๋อ
วิ่งลงแบบพอออกมาพอออกมาก็เรียกแกว่าพ่อเนาะพอออกมาพอออกมาแกลงไม่ได้แกเหมือนนอนหลับเหมือนสบายเลยแต่ไฟลุกนะนอนแบบวิ่งไปเรียกหลวงพ่อพระครูเรียกโยมเข้ามาช่วยเอาออกแกเอาเป็นหยังเพิ่นว่าพอหันมาเบิ่งรถก็ไม่มีไฟไหม้คนก็ไม่มีไฟไหม้ก็เลยอ้าว
อืม อืม อ่า อ๋อนี่ฝันใช่ไหม
ใช่เมื่อคืนนี่แหละที่พ่อพลายเข้าบ้านนี่แหละเมื่อคืนเนี่ยฝัน
เออ
ก็เลยว่าพ่อพลายจะมาให้โชคอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละลุ้นกันดูแล้วกันไม่รู้จะมา44ยังไม่มานะ94 ก็มาแล้วนะ
เออ 94มาแล้ว
มาแล้ว
44ยังไม่มา
44ยัง
เอ
94 94มาแล้วทะเบียนรถมาออกเกือบครบแล้วเหลือแต่44ยังไม่มา
อ อ๋อไม่แน่นะไม่แน่
ลุ้น ลุ้นลุ้น
ไม่แน่ไม่แน่นะงั้น
ลุ้นลุ้นลุ้นอีกแล้วกันไม่รู้ว่า
เออ มันนะก็สั่น
มัน
เก่า
แต่ก็ชอบอยู่ 50515อยู่เด้อ
94ออกไว้แล้ว ทะเบียนรถ ฮะ
ชอบ0515อยู่
ชอบ0515
ใช่เลข5ชอบอยู่
มาจากไหนนอ
เพราะว่าไม่อันนี้ฝันว่ามีคนบอกตอนเดินทางไปเอาช้าง
มีคนบอก ฝันว่ามีคนบอกอีก
อ้าวรอบงวด72ที่ได้200เพราะว่ามีเสียงกระซิบนะ
อ่า เออตัวนี้ก็สิ
เกี่ยวกับช้างนี่แหละมาบ้านช้างเหมือนกันได้แก้วตายายฮอดไปก็ตาช้างไปก็ไปฝัน
อืม อืม
ก่อนวันเลขออก
อืม
ตอนเลขออกแล้วเที่ยงอ่ะยังไม่ได้ซื้อแต่มีเสียงคนแก่มากระซิบบอกว่าให้ซื้อ72 ก็เลยลองซื้อกับเขาไป
อืม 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 200วันนี้ก็คือยังก็05บ่
ได้200 รอบนั้น ใช่ แม่น
05กันยังก็
ไปจังหวัดจันทร์แล้วไปนอนรีสอร์ทนอนพัก ไปพักรีสอร์ทแล้วทีนี้มีเสียงผู้หญิงมาบอก
อ่า อ่า
ว่าเลขออกแล้วเด้อบอกเอาออกอะไรออก05ปุ่นนะ
05ตัวเดียวแม่นบ่
แมนเขาบอกตัวเดียวแต่ก็จะ
อ่า เอาเอา
ลุ้น 0515อยู่หรอกทิ้งเลขไม่ทิ้งเลข5แล้วกัน
0515
เอออย่าอันนั้นเด้อบอกก็คือ
<laughs> ซื้อหยังก่อนซื้อหยังก่อนเด้อ
ดวงไผดวงมันเด้อ
เดี๋ยวเอาหูอยู่หูอยู่
อ่ะ